สวัสดีครับพบอีกแล้วครับระหว่างพจน์กับเซียนเฒ่านะครับ วันนี้พจน์ก็มาคว่ำเซียนเฒ่าหมากหงายนะครับ วันนี้มาลุ้นว่าจะทำให้เซียนเฒ่าปวดหัวได้หรือเปล่าครับ ไปแล้วครับผม ยกขึ้นไป ยกขึ้นไปนะครับ หมากนี้ไม่มีย่อนะครับ ไปครับแทรกขึ้นไป ไม่มีย่อครับ หลบหรือเปล่าเซียนเฒ่าเซียนเฒ่าหลบไปครับ ถ้าหลบก็เปิด2ไปเลยครับผม กิน2บ้านนอกนะครับ ไปครับเปิดทางแล้วครับผม กิน2เปิดทางไปแล้ว ไปครับเข้าไปดัก2ตัวด้านล่างไว้ เท้าขึ้นมาอย่างนี้ขึ้นดัก2ตัวไว้เลยครับผม เรียกว่าได้เปรียบนะครับผมเซียนเฒ่าปวดหัวแน่นอนครับแบบนี้ ไอครับขึ้นไปครับ เซียนเฒ่าเข้ามุม นะครับ เสริมฐานขึ้นมาอีกครับ ต่อออกเลยครับ ขึ้นขวาดีกว่า ขึ้นขวาไป นะครับขึ้นขวาไปครับ เตรียมตัวเข้าฮอตเลยครับผม ไปครับเตรียมตัวเข้าฮอตครับ เซียนเฒ่าจะเข้ามาต่อ เข้าฮอตนะครับ ท่าทาง แบบนี้ต้องตัดออกก่อนนะครับ เพื่อให้ช้าลง ครับเซียนเฒ่าก็จะสำรองเข้าฮอตเหมือนเดิม ไปครับเราเข้าฮอตครับ ได้เปรียบอยู่นิดๆครับไปครับเข้าฮอตครับผม ครับเซียนเฒ่า ไม่กล้าเข้าหรอกครับเพราะว่า ฮอตจะดักหน้า ก็เลยเอาตัวนี้เข้ามา เราก็ มาไล่เข้าฮอตเลยครับผม ไล่เข้าฮอตเลย เข้าตาไหนครับ โอ้โหเข้าตานี้ เอาตานี้ให้กิน2ไปเลยครับผม โอ้โห ปวดหัวอีกแล้วครับเซียนเฒ่าทีนี้ ดักเส้นทางแล้วครับผม ดักเส้นทางแล้ว มันใช้พลังงานเยอะครับขยับแค่หนึ่งตา เซียนเฒ่าลงมาลงมา ลงมาแล้วก็ดักหน้า ตามทำนองครับผม ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม มาครับ เล่นกับ AI เซียนเฒ่านะครับ เซียนปูไม่เคยเล่นนะครับผมเล่นกับเซียนเฒ่าอย่างเดียวครับแล้วก็ นี่ด้วยการชนะแบบนี้ก็เอามาลงให้ดูนะครับ เสมอก็มีแพ้ก็มีนะครับ อันนี้ก็เอา ให้ดูสนุกสนานกันนิดหน่อย ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากครับ